วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจมองข้าม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ นั่นก็คือ การออกกำลังกาย หลายคนอาจคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้น ก็ควรจะพักผ่อนอยู่บ้านเฉยๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การออกกำลังกายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ เพราะจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเหตุผลที่ว่าทำไมการออกกำลังกาย ถึงเป็นเหมือนยาวิเศษสำหรับผู้สูงวัย และจะแนะนำวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมและสนุกสนาน เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทำไมยิ่งแก่ยิ่งต้องออกกำลังกาย ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราเหมือนเครื่องจักร ถ้าเราปล่อยให้เครื่องจักรจอดนิ่งๆ ไม่ได้ใช้งาน มันก็จะขึ้นสนิม เสื่อมสภาพเร็วขึ้น แต่ถ้าเราหมั่นดูแลใช้งานอย่างสม่ำเสมอ เครื่องจักรนั้นก็จะทำงานได้ดี มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ร่างกายของเราก็เช่นกัน เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะเริ่มเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการลดลงของมวลกล้ามเนื้อ ความหนาแน่นของกระดูกที่ลดลง ระบบไหลเวียนโลหิตที่ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และการทรงตัวที่ไม่มั่นคง การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ ที่มักเกิดขึ้นในผู้สูงอายุ เช่นโรคหัวใจเบาหวานความดันโลหิตสูง โรคกระดูกพรุนและโรคอัลไซเมอร์ การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจะช่วยให้ผู้สูงอายุ สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างอิสระ ไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข การออกกำลังกายยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้า ทำให้ผู้สูงอายุมีอารมณ์ดีและมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น นอกจากนี้ การออกกำลังกายยังช่วยเรื่องการทรงตัว ลดความเสี่ยงในการหกล้ม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับผู้สูงอายุ เพราะการหกล้มอาจนำไปสู่กระดูกหัก และปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมามากมาย ยกตัวอย่างคุณลุงทองดีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ที่เริ่มออกกำลังกายหลังเกษียณตอนแรกแกเดินได้แค่ห้านาทีก็เหนื่อย แต่ด้วยความมุ่งมั่น ทุกวันนี้แกสามารถเดินได้วันละ สามสิบ นาที และยังเล่นโยคะได้อีกด้วย คุณลุงเล่าว่านอกจากร่างกายจะแข็งแรงขึ้นแล้ว ยังนอนหลับสบายขึ้นอารมณ์ดีขึ้น และที่สำคัญคือสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยไม่ต้องรบกวนลูกหลาน ประเภทของการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่นการเดินเร็วว่ายน้ำการปั่นจักรยาน หรือการเต้นแอโรบิกในน้ำ การออกกำลังกายประเภทนี้จะช่วยเสริมสร้างระบบหัวใจและหลอดเลือด ช่วยให้ปอดแข็งแรงและเพิ่มความทนทานของร่างกาย การออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน เช่นการยกน้ำหนักเบาๆ การใช้ยางยืด หรือการออกกำลังกายด้วยน้ำหนักตัว การออกกำลังกายประเภทนี้จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของกระดูก ช่วยป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และลดความเสี่ยงของการหกล้ม การออกกำลังกายแบบยืดเหยียด เช่นโยคะไทชิหรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆ การออกกำลังกายประเภทนี้จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย ลดอาการปวดเมื่อย และช่วยให้เคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากขึ้น การออกกำลังกายเพื่อการทรงตัว เช่นการเดินต่อเท้าการยืนขาเดียวหรือการฝึกไทชิ การออกกำลังกายประเภทนี้จะช่วยเพิ่มความสมดุลของร่างกาย ลดความเสี่ยงของการหกล้ม และช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคง เคล็ดลับการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ มีข้อควรระวังที่สำคัญ คือต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพราะผู้สูงอายุแต่ละคนมีสภาพร่างกายและโรคประจำตัวที่แตกต่างกัน การได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม จะช่วยให้ออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยและได้ประโยชน์สูงสุด เริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายเบาๆ และค่อยๆเพิ่มความหนักขึ้นเมื่อร่างกายเริ่มปรับตัวได้ อบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกาย และคลายกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายทุกครั้ง เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ หรือตามคำแนะนำของแพทย์ เลือกกิจกรรมที่ชอบ เพื่อให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องสนุก และทำได้อย่างต่อเนื่อง ควรออกกำลังกายในสถานที่ปลอดภัย มีอากาศถ่ายเทสะดวก และมีแสงสว่างเพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอทั้งก่อนระหว่างและหลังการออกกำลังกาย เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ หากมีอาการเจ็บปวดหรือรู้สึกไม่สบาย ควรหยุดออกกำลังกายทันทีและปรึกษาแพทย์ การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข การเริ่มต้นออกกำลังกายอาจเป็นเรื่องยาก แต่เมื่อทำได้อย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้ถึงประโยชน์มากมายที่จะได้รับ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ และถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากให้เราทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ